จ๊ะเอสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาบ่ายโมงวันศุกร์นะคะ ปกติแล้ววันศุกร์ก็ไม่ได้มีเรียนหนังสือนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องมาโรงเรียนนะคะ นัดคุณครูไว้ สิบ โมง เพราะว่าวิชา Photoshop นะคะ มันมีจุดหนึ่งที่บดไม่เข้าใจก็เลยนัดคุณครูมานะคะ ตอนนี้บ่ายโมงแล้วเพื่อนพามาเป็นสวนเป็นทะเลสาบนะ อยู่ใกล้ๆก็ประมาณ ห้า นาทีเองจากโรงเรียนนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาถ่ายรูปกัน นี่นะคะเพื่อน come here นี่ เค เอฟ ซี นะคะ น้อง เค เอฟ ซี
Hello.
Can you do bowling in my like same like my country? สวัสดีค่ะ
Oh.
สวัสดีค่ะ say สวัสดีค่ะ
So, so
สวัสดีค่ะ
Sawadika.
Yeah, like สวัสดีค่ะ
Thank you.
Yeah.
I'm all.
<laughs> Bye bye. เขาเขินเข้าไปแล้วนะคะ นี่จะให้ดูนะว่ามันมีทะเลสาบนะคะ นี่นะ มีมันเป็นทะเลสาบสวยค่ะ Gonna try touch the water if the water how it feel. เดี๋ยวจะลองลองแตะน้ำดูนะว่าน้ำมันเย็นหรือร้อน Come here. เอามาแล้ว Just sit here to have lunch. I have a mat. I have a mat. I have to get a mat. โอ้ยน้ำอุ่นอ่ะ น้ำอุ่นไหมน้ำเย็น โอ้ย น้ำเย็น น้ำเย็น กำลังเย็นสบายเลยอ่ะ โอเค มีท่าเรือตรงนู้นด้วย ข้าวก่อนนะคะ แล้วค่อยพาไปเที่ยวนะคะ โอเค ว่า Silver Lake นะคะ รถจอดอยู่ตรงนี้ขับมาคนละคัน เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็กลับบ้าน สนามเด็กเล่นด้วย แล้วก็มีทางให้เดินออกกำลังกายด้วยนะคะ มันไม่ใช่state park ไง มันเป็นแค่แบบ park เฉยๆสวนสาธารณะนะคะนะคะ ไปเอาเสื่อมา มีเสื่อติดอยู่ที่รถประจำนะคะ จะนั่งตรงนี้ล่ะ เพราะว่ามันเย็นติดน้ำสบายใจ เดี๋ยวเราก็จะนั่งเล่น กินคุกกี้ มีรากไม้โผล่มาหน่อยแต่ไม่เป็นไรก็หลบเอา แล้วเดี๋ยวเราก็จะถ่ายรูปกัน โอเค Look good. Okay. Uh, ready เห็นไหม It's, it maybe it's quite a little bit hard because have the root, but it's fine. Okay. สบาย นั่งกันแล้วนะคะ แต่เอ๋กำลัง มัมมัมกลางวัน โอ้โห ฟ้าสวยเห็นไหม Very nice skies blue น้ำก็เย็นสบายเลยนั่งตรงนี้มันได้มันได้ไอน้ำมาไง เย็นสบายโอ้ยสวยนะ เดี๋ยวจะถ่ายรูป ชอบธรรมชาติไง ก็เลยชอบตื่นเต้นเมื่อกี้ขับมานะสองฝั่งเป็นเป็นทะเลสาบหมดเลยอะตื่นเต้นเลยอะแต่ถ้าคนไม่ชอบเขาก็คงเฉยๆไม่เห็นมีอะไรเลยใช่ไหมก็แต่ว่าอยู่แค่ชั่วโมงเดียวเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วการบ้านเยอะแยะเลยต้องไปทำการบ้าน เดี๋ยวจะเป็นนางแบบให้เพื่อนถ่ายรูปให้
Oh, there's a nice, beautiful sky, the lake. Uh-oh. I see the tourist. Let's see what she's doing over here. Hello.
Hi. How are you?
I'm doing good. And you?
Okay. I'm fine. Oh, today is very hot. What's your name?
Kelsey. And yours?
Kelsey. I'm Oath. I'm from Thailand.
Oh, nice to meet you.
Nice to meet you.
<laughs>
Yeah.
So what are you doing?
I just come to visit some relative here. What about you?
I'm just walking, looking at the breeze, and taking a photo.
Yeah, very nice guy. Oh, you're taking photo. Can you take photo for me too?
Yes.
Okay, thank you.
Sure.
นี่เราก็เดินกันเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะกลับแล้วนะคะนะมีสนามเด็กเล่นด้วย เดี๋ยวให้ดูก่อน อ่ะ นี่นะ สนามเด็กเล่นนะคะ โอ้โห สีสันบรรเจิดเลยใช่ไหม ฟ้าก็สวย มีสะพานเยอะเลย อุ้ยมีตรงนี้มันเป็น เป็นประตูน้ำมั้งสะพาน You want to walk this bridge or over there?
This one right here.
นี่นะคะ แล้วมันมีสะพานตรงนู้นด้วยข้างหลังอีกอันหนึ่งนะคะ นี่เป็นสะพานเหมือนกับไอเขากั้นประตูน้ำไว้อะเขื่อนน้อยๆ ได้ได้กันนะ นะคะนั่งอยู่ที่ท่าน้ำนะคะ นี่นี่นะคะ ข้างหลังเป็นน้ำเป็นน้ำนะคะ นี่นะคะ นั่งอยู่ที่ท่าน้ำ เพื่อนก็ยืนอยู่ตรงนู้น นี่นะคะ เฮ้ สบายใจเลยนั่งดูเป็ดอุ้ยเป็ดเป็ด เป็ดอะไรนะเอาหัวทิ่มน้ำเห็นแต่ตูด นะคะ เดินกันอยู่บนสะพานนะคะ ดูนะคะว่าสะพานมันแคบขนาดไหน Is it very narrow คนข้างหลังเขาสวัสดีนะคะ สะพานมันแคบมาก เห็นไหม It's narrow.